วันนี้อยู่กับ XPENG G six รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกจากทาง XPENG ที่เตรียมตัวเข้าไทย ใครๆก็บอกว่าคันนี้คือ Tesla Killer แต่หลังจากที่อุ้มมาสัมผัสนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นมากกว่านั้น จะเป็นยังไงวันนี้อุ้มไปเล่าให้ฟังพร้อมๆกันเลย ถ้าใครที่ติดตามอุ้มนะคะ จะรู้ว่าอุ้มเนี่ยไม่ได้กรี๊ดรถยนต์ไฟฟ้ามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ จนเห็นภาพของ XPENG G six คันนี้ แล้วพอมาเจอตัวจริงค่ะ จะบอกว่ากรี๊ดหนักกว่าเดิมอีกนะทุกคน มันมีจริตนะคะของความ innovation นะที่โชว์มาทั้งในเรื่องของหน้าตา ทั้งเรื่องของภายในนะคะ แล้วก็การขับขี่ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะถ้าพูดถึงแบรนด์ XPENG นะคะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นักนะคะ แบรนด์ XPENG เองเนี่ยก่อตั้งในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ แล้วก็ความน่าสนใจก็คือแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์นะคะรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่เติบโตเร็วมากๆ และเขาเนี่ยมี motto นะคะ หรือว่ามีคำจำกัดความเนี่ยของแบรนด์ของเขาค่ะ ก็คือเขาจะใส่สุดนะคะในเรื่องของ innovation นะ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยแบบเต็มที่มากๆเลย มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวอุ้มพาทุกคนนะคะ ชมรอบคันกันดีกว่าเริ่มจากด้านหน้าดีกว่านะคะ เอาจริงเราได้เห็นความ robotic แบบนี้นะจาก XPENG นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากนะ เพราะว่ามันดูครั้งแรกมันรู้เลยว่านี่คือรถยนต์ไฟฟ้านะคะ เขาเนี่ยดีไซน์เนี่ยตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ มาแบบสวยงามมากๆค่ะ สุดเนี่ยจากฝั่งขวานะ มาตรงด้านซ้ายตรงนี้เลยค่ะ ไฟด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้ค่ะสิ่งที่อุ้มอยากให้คนดูก็คือคันนี้เนี่ยขนาดใหญ่นะคะ เอาจริงเทียบเท่าอ่ะ Tesla Model Y นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าคันนี้เนี่ยคันเล็กนะ ไม่จริงนะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยขอ move มาด้านข้างดีกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของสีนะคะ สีนี้คือสีส้มเนาะ ทาง XPENG นะคะ แจ้งว่าน่าจะมาทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะสำหรับตัว G six ตัวนี้ค่ะ มาดูข้างกันบ้างนะ คันนี้เองเนี่ยเป็นการรวมนะคะ เซ็นเซอร์เนี่ย สามสิบเอ็ด จุดนะทุกคน แล้วก็มีเรื่องของกล้องนะคะ ซึ่งกล้อง LiDAR เนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะมาหรือเปล่ากับตอนที่เข้าไทยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ชอบมากค่ะก็คือนี่เลยเส้นสายตรงนี้เฮ้ยสวยมาก นี่มันเป็นเหมือนแบบว่าไฮไลท์อะที่ช่วยทำให้ช่วงนี้นะคะ มันดูแบบดู robotic นะ ดูแบบว่า futuristic เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ล้อค่ะเขามากับล้อขอบ ยี่สิบ นะคะ ใช้เป็น Michelin Pilot Sport อี วี เออ ไม่ค่อยเห็นนะคะ ที่รถเนี่ยที่ออกมาพร้อมกับ Pilot Sport อี วี ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งของกล้องนะคะ อีกจุดหนึ่ง แล้วก็ไล่มาจากด้านข้างตรงนี้นะคะ ตรงแฮนด์จับแน่นอนมันต้องแบบนี้ทุกคนเก็บเข้าไปในตัวรถนะคะ แล้วตัวนี้เองถ้าคุณเนี่ยเชื่อมต่อกับมือถือนะคะ ถ้าเดินมาใกล้ๆ ตัวนี้ก็จะทำการเปิดเนี่ยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูข้างในว่าข้างในเนี่ยมันเท่ขนาดไหน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสัมผัสได้ก็คือวัสดุทุกอย่างเว้ยดีมาก วัสดุดีกว่ารถ Tesla Model Y มากๆ ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะคะมาต่อที่ด้านหลังกันดีกว่านะคะ โห ด้านหลังก็สวยนะ มีความสปอร์ตนะคะ มีความแบบว่าดูล้ำด้วยเนาะ โลโก้ XPENG นะคะ X P E N G ไล่กันไปแบบนี้ค่ะ มีกล้องเนี่ยที่ด้านหลังอีกเนาะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ข้างหลังนะคะเป็นท้ายไฟฟ้านะ จะบอกว่าคันนี้อ่ะมันมีความไฮโซตรงที่ทุกอย่างอ่ะมันเป็นแบบ soft close นะคะ คือมันจะปิดนุ่มๆ เสียงมันจะนุ่มๆนะคะ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยใหญ่นะ สามารถจะไว้นะคะ ถุงกอล์ฟเนี่ยสองถุงได้เลยเนาะ แต่ถ้าเทียบกับ Tesla Model Y เนี่ยด้านหลังเนี่ยอาจจะสั้นกว่ากันนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบกับพื้นที่ของการใส่ของ แต่อุ้มรับรองว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานแน่นอนค่ะ ตัวเบาะหลังเออตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถจะพับนะคะ ลงไปได้นะ ทั้งสองข้างเลยเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะสามารถที่จะนอนเนี่ยในรถได้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเท่ขนาดไหน เข้ามาที่ภายในกันบ้างนะคะ ภายในเนี่ยให้ feel Tesla อีกแล้ว แต่ว่าเป็น Tesla ที่พรีเมียมกว่าว่ะ คือเจ้าตัวนี้นะคะ งานประกอบคือเนี้ยบมากๆ แต่ข้างนอกเนี่ยจนมาถึงข้างในนะคะ วัสดุที่เขาเลือกใช้มาดีมาก เอาจริงไม่ต้องพูดก็ได้ ก็คือใครนะคะที่มาดูนะคันจริงแล้วคุณเข้ามานั่ง แค่เข้ามานั่งนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ยเขาลงทุนว่ะ เขาลงทุนกับทุกอย่างนะคะ ที่เขาเอามาประกอบเนี่ยเป็นรถคันนี้ค่ะ เบาะนุ่มมากเออ เบาะนุ่มมากนะคะ แล้วก็โค้งรับตัวของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็เป็นการสามารถจะปรับนะคะ แบบที่เป็นไฟฟ้าได้นะ ทีนี้สิ่งที่อยากให้ดูนิดนึงค่ะ ก็คืออันเนี้ยพวงมาลัยเนี่ยมันจะลงสุดได้เท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็จะต้องยกนะคะ ตัวเบาะเนี่ยขึ้นมาสูงนิดนึง แต่ข้อดีก็คือพอมันยกขึ้นมาแล้วนะคะ มันก็สามารถมองเห็นเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะคะ ด้วยความที่มันเป็นรถ เอส ยู วี เนาะ คันมันจะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับผู้หญิงเนาะทีนี้มาดูกันต่อค่ะ ตัวหน้าจอตรงกลางตรงนี้ค่ะ มากับหน้าจอขนาดอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า นิ้ว ทุกอย่างจะควบคุมจากหน้าจอนี้นะคะ และความเจ๋งก็คือมันเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีว่ะทุกคน ไม่เห็นนะคะ รถเนี่ยที่มัน touch ดีๆแบบนี้มานานแล้วนะคะ กดทุกอย่างก็คือติดมือมากนะ แล้วก็เวลาที่เราเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ จนไปถึงนะ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูแล้วกันว่ามันเล่นอะไรได้นะคะอ๋อแล้วคันนี้เองทุกคน อันนี้ดีใจมากก็คือมี one pedal นะคะ คือใช้คันเร่งเนี่ยในการควบคุมนะ ไม่ว่าจะเป็นการเบรกหรือว่าการนะคะเหยียบคันเร่งเองก็ตามนะ ซึ่งดีมากๆค่ะ แล้วตรงนี้จะมีหน้าจอด้านหน้าตรงนี้นะคะ ขนาด สิบจุดสอง นิ้วเนี่ยมาให้อีกด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วเราสามารถ control นะ ในส่วนที่เป็นกระจกมองข้างนะคะ ผ่านตรงนี้นะ ตรงข้างๆตรงนี้ รวมถึงค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็น wireless charge ห้าสิบ วัตต์ เขาให้ ห้าสิบ วัตต์เลยนะทุกคน แล้วก็จะมีนี่พัดลมนะคะ ระบายความร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเวลาชาร์จเร็วๆเนี่ยกลัวว่าเครื่องจะมีปัญหานะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ไฟ ambient light นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้เนี่ยตามที่เราต้องการ ตัวนี้นะคะมีช่องนะคะใส่น้ำเนาะใส่สามารถใส่ขวดเนี่ยได้ หรือว่าแก้วนะคะได้สองช่องค่ะ มีช่องเก็บของตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบสามารถวางกระโปรงกระเป๋าได้นะคะ อันนี้ประมาณนี้สำหรับด้านหน้าเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าหน้าจอกับซอฟต์แวร์ดีนะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะคะ เราจะมา control เนี่ยตัวกระจกนะคะ ข้างๆเนี่ยนี่สามารถใช้นิ้วเนี่ยสไลด์ได้เลย อันนี้เก๋มากนะ เป็นสิ่งที่อุ้มชอบมากๆนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยคุณสามารถกดตรงนี้เนาะแล้วก็เปลี่ยนได้ค่ะ นี่มันก็จะมีเป็นแบบทั้งเสียงนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยที่หน้าจอแบบนี้เนาะ ทีนี้ค่ะเวลาที่อุ้มนะคะต้องการจะปรับนะคะอุณหภูมิหรือว่าตัวแอร์นะคะ คุณสามารถที่จะเลื่อนตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็จะคุ้นๆนะคะ สามารถกดเปิดกดปิดได้จิ้มเนี่ยนะคะ ปิดเปิดนะ แล้วก็นี่ขยับตรงนี้นะคะ ขึ้นลงอ่าคุ้นเคยคุ้นเคย อันนี้เนี่ยเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งโอเค ถือว่าทำออกมาได้ดีมากจริงๆค่ะลำโพงนะคะจะเป็น X Opera ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด ตัวด้วยกันนะทุกคน เป็น in-house นั่นแหละ แต่ว่าถือว่าทำเรื่องของเสียงออกมาได้น่าสนใจนะคะ อาจจะแบบไม่ได้เบสหนักมากนะอ่ะลองฟังกันดู อ่าประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าสารพันบันเทิงนะกับตัวหน้าจอตรงนี้ค่ะ ซึ่งตอนที่วางขายจริงเนี่ย คันนี้ก็จะรองรับนะคะ Android Auto นะ แล้วก็ Apple CarPlay แบบที่เป็น Wireless ค่ะ แล้วให้เขาเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นะว่า เฮ้ย สุดท้ายเนี่ยมันจะมีแบบว่าแอปพลิเคชันนะคะ Netflix หรือว่ามีอะไรที่เราสามารถจะแบบว่านั่งดูได้นะคะ ระหว่างที่รอชาร์จนั่นเอง มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ขอย้ำอีกครั้งว่างานดีมาก วัสดุดีนั่งสบายนะ ข้างหลังนี่นั่งสามคนได้เลยนะคะ แล้วก็อุ้มอ่ะความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ไม่อยากจะให้ดูอะไรมากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเอ่อผู้ชายนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ อุ้มว่ายังนั่งได้เลย ดูดิพื้นที่นะคะ Headroom เหลือเยอะมาก Legroom เหลือเยอะสุดๆนะคะ ตรงนี้ไม่มีเพลานะ เพราะว่าแน่นอนค่ะว่าเขาเนี่ยสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีแอร์มาให้นะคะ แยกเนี่ยสองฝั่งเนาะ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้ สอง จุดนะคะ แล้วถ้าสังเกตดูค่ะ รถคันนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยลำโพง ลำโพง ลำโพง ลำโพงเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเสียงเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใครเนี่ยนั่งด้านหลังสองคนนะคะ ก็สามารถจะเอาที่พักแขนลงมาได้ และ ดู มีที่ใส่แก้วอีกสองจุดข้างหลังตอนนี้ คือข้างหลังเนี่ยไฮโซกว่าที่คิดไว้เยอะมาก ถ้าคุณคิดว่าหมดแล้วยังไม่หมด อ่ะดูนี่นะคะ คุณสามารถปรับเบาะด้านหลัง นอนได้เลย แล้วเนี่ยมันเป็นองศาที่แบบดีอ่ะ เออ อันนี้คือดีมากๆนะคะ ยังไม่พอ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ Panoramic Glass Roof นะคะ ยาวนะ ตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยมาถึงด้านหลังเลย คุ้นๆใช่ไหมก็เหมือนเหมือน Tesla Model Y นะคะ Feeling ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คำจำกัดความเนี่ยของคันนี้นะคะ ก็คือภายในเป็น Tesla ที่หรูหรากว่า วัสดุดีกว่า แล้วก็มีฟังก์ชันเนี่ยที่ครบกว่านั่นเองสำหรับ XPENG G six นะคะ ก็จะมีรุ่นที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่นแรกนะคะเป็นตัว Standard Range ค่ะ ตัวนั้นในราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก ล้านนะคะ แล้วก็รุ่น Long Range ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน ทุกคนน่าจะเดากันได้นะว่าจะอยู่ประมาณไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับอุ้มเองค่ะ อุ้มเนี่ยเชื่อมั่นนะว่าคันนี้นะคะจะเป็นอีกคันหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนนะคะ หรือว่าปลุกเนี่ยตลาดในประเทศไทยนะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความพรีเมียมค่ะ เขาเนี่ยจัดนะคะ segment ไว้แตกต่างกับแบรนด์อื่นๆนะคะ โดยเฉพาะแบรนด์จีนอื่นๆนะคะ แบบแบบสิ้นเชิงเลย โดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพนะคะ อุ้มรู้สึกเลยว่านี่แหละคือตัวที่จะสร้างความแตกต่างได้จริงๆนะคะ ทีนี้เนี่ยหลายคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าเฮ้ย after sale service เป็นยังไงนะคะ ความมั่นใจที่จะมีให้เนี่ยกับ XPENG เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆเนี่ยเขาเนี่ยมีการร่วมทุนกันนะคะ ระหว่างปตทนะในส่วนที่เป็นอรุณ plus นะคะกับทาง เอ็ม จี ซี Asia ค่ะ ซึ่งทั้งสองเจ้าเนี่ยโอ้โหแบรนด์ใหญ่โตอลังการอยู่แล้วเนาะแล้วก็เชี่ยวชาญเนี่ยในเรื่องของรถไฟฟ้านะคะทั้งเรื่องของการขายรถอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยบอกเลยนะว่าเตรียมนะคะในเรื่องของศูนย์บริการ แล้วก็การดูแล after sale service เนี่ยไว้อย่างเต็มที่ และแอบบอกได้เลยค่ะว่าเดี๋ยวรอติดตามนะมันจะมี XPENG นะคะ Super Charger ค่ะ เป็น charger นะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะคะของทาง XPENG โดยเฉพาะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะอยากเจอตัวจริงของคันนี้ค่ะ ก็สามารถที่ไปดูในงานได้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานค่ะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ